อะไรอยู่เนี่ย
น้องชอบเอฟเฟกต์ตัวไหนถามได้เลยนะ
อ๋อผมสนใจเนี่ยพี่ผมอยากรู้มันคืออะไรอ่ะ
โอ้งั้นเดี๋ยวพี่ให้ผู้เชี่ยวชาญมาอธิบายให้ฟังแล้วกัน
มาแล้วพี่อุ้ยอะไรเนี่ย คุณเป็นใครเนี่ย
อันนี้ Music Arms แต่ว่าพอดีตอนเย็นเขามีงานแฟนซี
งานบ้าอะไรแต่งตัวอย่างนี้
เอาตีมนก
นกอะไรแต่งตัวอย่างนี้
หงไงหงไง
เข้าเรื่องดีกว่าเข้าเรื่องคือผมอยากรู้ไอ้ก้อนที่มันเขียนแรดเนี่ย
ช่างมันช่างมัน อ๋อ
RAT มันคือก้อนอะไร
เนี่ยนะและนี่คือเป็นเอฟเฟกต์ก้อนเสียงแตกที่ต้องมีทุกบอร์ดนี่มีมานานแล้วนะ
ไอเนี่ยนะ
ตั้งแต่ยุค70นู่นนะตั้งแต่สมัยที่ amp ยังไม่แตกมากพอ amp ยังไม่แตกมากเนี่ยต้องมีใช้นี้
ทุกวันนี้ก็ยังใช้อยู่เหรอ
ยังใช้อยู่นูโน่เนี่ยใช้เดฟโกอย่างงี้
ไอเนี่ยนะ
หลายๆคนเมทัลลิก้าใช้หมดมันเป็นเสียงแตกแล้วจะบอกให้นะมันแตกได้ทั้ง overdrive fuzz distortion นี่เลยหมุนงี้ปุ๊บก็แตกมากแตกน้อยอ่ะพอฟิลเตอร์นี่ปุ๊บนี่เลยหมุนบิดทางซ้ายนี่เพิ่มแหลมบิดทางขวานี่เพิ่มเบส
ขนาดนี้เลยเหรอ
นี่ก็ volume เนี่ยนี่ก็แล้วก็ใช้เหยียบเนี่ยนี่แล้วจะบอกให้นะไอ้นี่นี่เขาเรืองแสงได้ด้วย
โอ้ยขนาดนั้นเลย
และที่สำคัญมีตัวเล็กนี่ นี่ ตัวเล็กเล็กลงนี่แล้วไง
อ๋อ อ๋ออาศัยบอร์ดง่ายขึ้น
เสียงใกล้เคียงกันเลย
เอ้ยน่าลองน่าลองแต่ผมไม่มีปิ๊กว่ะพี่
เอ้าไม่ปิ๊กบอกไม่บอกอ่ะนี่อ่ะ
โอ้ขอบคุณพี่แล้วพี่ถอดวิกทำไมเนี่ย
เอ้าคัน
เอ้ยแต่ขอบคุณพี่มากเลยพี่ที่พี่มาให้ความรู้ผมวันนี้
เล่นเลยลองเลยแล้วก็ถ้าใครอยากมาก็มาลองได้ Musicarms ทุกสาขา
แต่ผมอยากขอบคุณพี่มากเลยที่พี่มาให้ความรู้ผมขนาดนี้
อะไร เฮ้ยโอ้โหขนมปังแค่นี้ก็ดีใจแล้วมาหาเจ๊บ่อยๆนะมาหาเจ๊บ่อยๆนะ
Music Arms.